ใหม่บีทาเก้นโปร นมเปรี้ยวโปรตีนสูง มีโปรไบโอติก แลคโตสฟรี อร่อย ดื่มง่าย ไม่อืดท้อง
ลูกทุ่งเสียงหวานป่าน ปานชีวาเอาใจคอเพลงลูกทุ่งแท้ ด้วยการนำเพลงอมตะของราชินีลูกทุ่ง แม่ผ่องศรีวรนุชสาลิกาคืนถิ่นมาถ่ายทอดใหม่แบบ Live session สุดพิเศษ ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ก็สำหรับ live session เพลงสาลิกาคืนถิ่นที่เพิ่งปล่อยไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็เป็นเพลง ลูกทุ่งยุคเก่าของคุณย่าผ่องศรีที่หนูเคยนำไปร้องใน เวทีประกวด แต่ว่าก็ยังเป็นเวอร์ชันเดิมของคุณย่าผ่องค่ะ จนตอนนี้มีโอกาสนำมาทำใหม่ในแบบ live session ก็อยากจะทำให้เป็นตัวหนูเองมากขึ้น ทั้งวิธีการร้อง แล้วก็แนวดนตรีที่มีความเท่ค่ะ แต่ว่าจริงๆ เพลงนี้คุณย่าก็เป็นคนสอนเองตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ใช่
กดดันไหมกดดันไหม
กดดันไหม ไม่ค่อยกดดันค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดหนูยิ่งกดดันแล้วผลงานมันจะออกมาไม่ดี มันจะดูเครียด เราอยากให้แฟนๆฟังแล้วมีความสุขที่สุด ก็เลยพยายามกดดันให้น้อยลง หลังๆ ก็เริ่มคิดได้
สำหรับหนูมันร้องยากไหมเพลง
ร้องยากไหม จริงๆ ไม่ยากมากค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงจังหวะเร็ว แล้วก็ไม่ต้องเก็บรายละเอียดการเอื้อนเยอะแยะ แต่ว่าจะยากตรงที่คุณย่าผ่องศรีสอนมาเยอะมาก ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เราก็ยังเก็บความรู้ที่คุณย่าเคยสอน รวมถึงต้องปรับไปตามแนวดนตรีที่อาจารย์ทำขึ้นใหม่ด้วยค่ะก็ฝากติดตามผลงานของหนูด้วยนะคะ ทั้งเพลงสาริกาคืนถิ่นแบบ live session นะคะ ฟังได้แล้วที่ YouTube SSK MUSIC ก็ฝากแฟนๆ ลูกทุ่งสแควร์ลูกทุ่งรักไทย FM 90 นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ไปค่ะคอเพลงลูกทุ่งแท้ตามไปหาชมหาฟัง สาลิกาคืนถิ่นในเวอร์ชั่นของสาวป่าน ปานชีวากันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย